นะครับเพื่อนๆนะครับเบื้องหลังผมนะครับก็เป็นสะพานแดงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาก็ใกล้ถึงสิ้นสุดตีนสะพานแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศ วิวสวยๆครับแถวแถวสะพานแดงครับจุดชมโลมาแต่วันนี้โลมาไม่มีเพราะน้ำแห้งครับอยู่ตรงกลางนะครับตอนนี้ก็ด้านนั้นก็จะเป็นศาลาครับติดโซลาร์เซลล์แผงอยู่โซลาร์เซลล์ตรงนั้นแล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นสะพาน นี่ครับสะพาน ครับสำหรับตอนนี้นะครับน้ำก็แห้งแล้วตอนนี้นะน้ำก็เริ่มจะแห้งขอดแล้วก็เริ่มมีนกน้ำครับมาหาปลากินกันเยอะๆเลยครับนี่หลากหลายสปีชีส์ครับ ครับตรงนู้นก็จะเป็น เอ่อไม้ไผ่ไม้ไผ่ปักลำไว้ให้ น่าจะเลี้ยงหอยครับผม หอย ทะเลแต่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นหอยนางรมหอยแมงภู่ธรรมดานะครับแต่นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับมา ค่อยๆทยอยกันมานะครับ นี่ ชิวๆครับบรรยากาศ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับเบื้องหลังผมนะครับก็เป็นสะพานแดงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาก็ใกล้ถึงสิ้นสุดตีนสะพานแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะลาลับขอบฟ้าแล้วครับน่าจะสักสองสามชั่วโมง ตอนนี้ก็สี่ห้าโมงแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในสะพานครับผม สวยๆครับ จากกล้องไลกาเพื่อนๆเห็นไหมครับนกน้ำอยู่ที่ นั่นเลยบนไม้ไผ่นะฮะ หน้าสะพานแดง
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมา
ทักทายนะฮะ
แถวแถวจุดเช็คเดี๋ยวเราก็ตัดภาพมาแถวแถวจุดเช็คอินกันนะครับตอนนี้เราก็มาถ่ายภาพสวยๆกันก่อนกลับนะฮะผมได้ฝาก แบต ชาร์จแบตเตอรี่ครับไว้แถวแถว ศาลามัจฉานุ นะครับแล้วก็ เนี่ยเป็นบรรยากาศภาพโดยรอบสามร้อยองศาครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นจุด ที่เขียนว่า สะพานแดงและก็จังหวัดสมุทรสาครครับ ก็จะได้ทุกมุมนะครับแล้วตอนนี้ก็มี ครอบครัวครับทยอยกันมาครับค่อยทยอยกันมาค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นครับ จากตอนบ่ายนะครับมีประมาณ สองสาม คนตอนนี้ก็เริ่มน่าจะเป็นร้อยสองร้อยแล้ว ก็ทยอยกันมาเพราะพระอาทิตย์ใกล้ตกดินก็มีคนเข้ามาชมพระอาทิตย์ตกดิน เกือบทุกวันครับ นี่ครับนะพ่อแม่ลูกมากันทั้งครอบครัวเลย แล้วก็มีน้องหมาเจ้าถิ่นอยู่หนึ่งตัวครับ เป็นหมาในพื้นที่ครับมัน ตอนนี้เราก็เช็คอินกันที่ป้ายสะพานแดงนะฮะก่อนกลับก่อนไปเก็บแบตเตอรี่